พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ต้องขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกท่านที่ได้ระลึกถึงพันธกิจนี้และได้มีส่วนถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจเข้ามานะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอย่างมากมายเลยนะครับ หลายท่านไม่ประสงค์ให้ออกนามแต่ผมขอกล่าวรับทราบในเรื่องของผลการถวายของท่านว่าเราได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอพระพรของพระเจ้าตอบแทน นำจิตนำใจของท่านประทานบำเหน็จพระพรให้กับท่านร้อยเท่าทวีคูณนะครับ และขอบคุณสำหรับกล่องพัสดุที่เราได้รับวันนี้นะครับก็มีเครื่องใช้ของใช้มากมายสำหรับลูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นครีมที่ใช้ในการอาบน้ำมีแชมพูและมีอุปกรณ์ในการแปรงฟันชุดเล็กต่างๆมีสบู่มีอะไรมากมายนะครับและสิ่งนี้ก็เป็นพรและทำให้เด็กๆของเราดีใจกันมากเลยโดยเฉพาะเราได้มอบให้กับเด็กผู้หญิงนะครับก็เขาชอบของกระจุกกระจิกแบบนี้แล้วก็เขาไม่เคยเห็นสิ่งที่มีราคาและสิ่งที่มีคุณภาพแบบนี้ส่วนมากเราก็จะได้รับของทั่วไปที่เราใช้เพื่อที่จะให้เรามีชีวิตรอดเท่านั้นเองนะครับเราไม่สามารถที่จะดูแลอะไรที่มันมากมายมากกว่าสิ่งที่เราสามารถจะจัดหาได้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับผมขอขอบคุณจากหัวใจแทนเด็กๆแทนทุกๆคนในความมีน้ำใจของทุกๆท่านที่มีต่อพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับ และขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานบำเหน็จพระพรแก่ทุกๆท่านสืบไปครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะมาศึกษาข้อคิดจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายผมอยากจะให้คุณผู้ฟังลองพิจารณาข้อความที่ผมจะกล่าวกับคุณผู้ฟังดังนี้นะครับ วันนี้อาจจะดูเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งของเราหรือของใครอีกหลายคน แต่ใครจะรู้ได้ว่าวันนี้ อาจจะเป็นวันสำคัญที่สุด เป็นวันที่มีค่าที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งที่จะมีชีวิตอยู่ที่จะได้รับพระพรหรือที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นจึงหนุนใจให้เราที่จะคิดให้กว้างว่าวันนี้แม้จะดูเป็นวันไม่ดีสำหรับใครแต่มันอาจจะเป็นวันดีที่สุดสำหรับใครอีกคนหนึ่งก็ได้ ให้เราสงบใจ ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าที่จะตรัสมาถึงเราในที่ลี้ลับ โดยหมายสำคัญโดยผ่านฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ให้เราเรียนรู้ที่จะวางภาระความวิตกกังวลลงเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ เพื่อเราจะได้มีหูที่ว่างมีจิตใจที่ว่างเพื่อจะฟังและได้ยินเสียงเรียกขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพร้อมที่จะตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์นั้น คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำพระคำของพระเจ้ามาอ่านเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายในวันนี้ครับ จากพระธรรมสดุดีบทที่51ข้อที่6ได้กล่าวว่า แน่ทีเดียวพระองค์ทรงประสงค์ความจริงในใจ เพราะฉะนั้นขอทรงสอนสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ในที่ลี้ลับ คุณผู้ฟังครับและผมจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับ มาจากพระธรรมอพยพบทที่3วันนี้เราจะอ่านกันในตอนแรกวรรคแรก ระหว่างข้อที่1ไปจนถึงข้อที่12นะครับ พระธรรมอพยพบทที่3ข้อ1ถึงข้อที่12มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ขณะโมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแพะแกะของพ่อตาคือเยโธผู้เป็นปุโรหิตของคนมีเดียน ท่านได้พาฝูงแพะแกะข้ามถิ่นทุรกันดารจนมาถึงภูเขาของพระเจ้าคือโฮเรบ ทูตของพระยาเวก็ปรากฏแก่โมเสสเป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้ โมเสสมองดูเห็นพุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่แต่มิได้ไหม้ โมเสสจึงว่า ข้าจะแวะเข้าไปดูสิ่งแปลกประหลาดนี้ ว่าทำไมพุ่มไม้จึงมิได้ไหม้ เมื่อพระยาเวห์ทอดพระเนตรเห็นท่านหันมาดู พระองค์จึงตรัสเรียกท่านจากพุ่มไม้นั้นว่า โมเสส โมเสสเอ๋ย โมเสสทูลตอบว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์ตรัสว่า อย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย เพราะว่าตรงที่เจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วพระองค์ตรัสอีกว่า เราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้า เป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ โมเสสปิดหน้าเพราะกลัวไม่กล้ามองดูพระเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า เราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราที่อยู่ในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของพวกเขา เพราะการกดขี่ของพวกนายทาส เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขา เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอดจากมือชาวอียิปต์ และนำเขาออกจากแผ่นดินนั้นไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวาง เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ คือไปยังที่อยู่ของคนคานาอัน คนฮิตไท คนอโมไร คนเปเรสซี คนฮีไว และคนเยบุต บัดนี้เสียงร้องของชนชาติอิสราเอลมาถึงเราแล้ว ทั้งเราได้เห็นการบีบคั้นซึ่งคนอียิปต์ทำต่อพวกเขา และบัดนี้จงไปเถิด เราจะใช้เจ้าไปเข้าเฝ้าฟาโรห์เพื่อจะได้พาประชากรของเราคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ โมเสสจึงทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นใคร ที่จะไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์ตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ว่าเราใช้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้ว เจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ คุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อว่าเรื่องการกำเนิดของโมเสสนั้นมีปริศนาธรรมมีบทเรียนมากมายที่เราจะได้รับจากชีวิตการจัดเตรียมที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามีต่อชีวิตของโมเสสนะครับเปรียบเทียบกับชีวิตของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อหลายๆท่านที่บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับ อย่างเช่นชีวิตของท่านโยเซฟเป็นต้นนะครับซึ่งทั้งโยเซฟก็ดีทั้งโมเสสก็ดีนะครับ เชื่อแน่ว่าต้องได้รับการปลูกฝังเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องได้มีการเล่าและวางพื้นฐานชีวิตของพวกเขาด้วยพระคำของพระเจ้าด้วยหมายสำคัญด้วยเรื่องราวของบรรพบุรุษของพวกเขามาอย่างชัดเจนจึงทำให้ทั้งสองคนนี้ไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะเข้มแข็งได้ทุกครั้งเมื่อมีการทดลองเมื่อมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาแม้เขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์กับพระเจ้าโดยตรง อย่างชัดเจนเหมือนบรรพบุรุษคนอื่นๆแต่ช่วงเวลาที่พระเจ้าปรากฏกับเขา ช่วงเวลาที่พระเจ้าต้องการจะพบเขาและเรียกเขาพระเจ้าสำแดงพระองค์เองและพวกเขาก็รู้จักพระองค์ในทันทีได้และนมัสการพระองค์ได้ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของเด็กๆผมจึงมั่นใจนะครับเหมือนที่พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ที่เราได้ทุ่มเททำงานหนักแม้ดูเหมือนว่าจะเป็นแทบจะเหมือนกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเพราะว่ามูลค่าต่างๆการดูแลการใช้ทรัพยากรต่างๆมีมากมายเหลือเกินในการดูแลเด็กแค่ 60-70 คนนั้นแต่สิ่งที่ไม่สามารถนับค่าได้ที่พวกผมอาสาสมัครทุกคนได้มีจิตใจเดียวกันนั่นก็คือการวางรากฐานความรักของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าประวัติเรื่องราวของพระเยซูคริสต์และความสำคัญในการที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงบนพื้นฐานแห่งพระคำของพระเจ้าเป็นอย่างไรที่เราได้หว่านลงไปใส่ลงไป และให้มีผลในชีวิตที่เด็กๆสามารถสัมผัสได้เพราะเราเห็นว่าพอเด็กมาอยู่ที่นี่หลายต่อหลายคนตอนแรกที่เข้ามาก็ไม่ได้มีความเชื่อไม่ได้อยู่ในครอบครัวคริสเตียนและก็มีหลายคนได้มารับบัพติศมาที่นี่หลายคนก็ได้ถวายตัวเป็นผู้รับใช้พระเจ้าถวายตัวที่จะไปเรียนพระคริสตธรรมและมีบางคนก็ออกมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เข้มแข็งทั้งที่แรกๆก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหนซึ่งผมเชื่อแน่นอนว่าสิ่งที่เราได้ทุ่มเทลงไปด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้เกิดผลในชีวิตของผู้คนมากที่สุดเมื่อเขาได้รับอิทธิพลเมื่อยังตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับดังนั้นภาพของโมเสสก็ดีภาพของโยเซฟก็ดีที่เขาได้รับการเลี้ยงดูได้รับการสอนจากพ่อจากแม่ในเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจึงเกิดผลเมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นมาแม้ว่าชีวิตของเขานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตของโมเสสนั้นท่านได้รับการเลี้ยงดูในราชวังเป็นโอรสของพระธิดาของฟาโรห์และก็ได้รับการถ่ายทอดวิทยาการต่างๆในการสู้รบก็ดีในเรื่องขนบธรรมเนียมการใช้ชีวิตของชาวอียิปต์เป็นอย่างดีเป็นคนชั้นสูงแต่ว่าหัวใจของเขาเป็นฮิบรู 100% และทุกครั้งที่เขาเห็นความทุกข์ยากแห่งประชากรพวกเดียวกันหรือพี่น้องของท่านที่เป็นคนฮิบรูนั้นท่านมีความเจ็บปวดและท่านทนไม่ได้ ซึ่งเราเห็นว่าโมเสสได้เริ่มใช้สติปัญญากำลังความสามารถของเขาเอง ซึ่งแน่นอนครับเป็นไปได้เพราะว่าเมื่อยามที่เขามีฐานะมีอำนาจมีบารมีมีความรู้ในการสู้รบต่างๆเขาสามารถที่จะใช้พึ่งพิงกำลังเหล่านั้นได้โดยที่ลืมนึกถึงว่าควรจะรอเวลาของพระเจ้าดังนั้นพอเห็นคนอียิปต์นายงานคนอียิปต์ที่ทุบตีคนฮิบรูเขาก็จับคนอียิปต์นั้นฆ่าทันทีแล้วก็หมกไว้ในทรายเพราะเขาคิดว่าทำแบบนี้ ถูกต้องแล้วฝังไว้ไม่มีใครเห็น คุณผู้ฟังครับแต่พระเจ้าได้สอนโมเสสว่าในการดูแลในการกระทำกิจของพระเจ้านั้นไม่ใช่เพียงแค่จะมองไปทางซ้ายทางขวาด้านหน้าด้านหลังแต่เพียงอย่างเดียวแต่จะต้องมองที่พระเจ้าด้วยซึ่งโมเสสพลาดในเรื่องการมองดูที่พระเจ้าเขาพึ่งพิงกำลังความรู้ความสามารถของตนมากจนเกินไปซึ่งนี่ก็คงจะเป็นบทเรียนสำหรับเราทั้งหลายทุกคนด้วยนะครับในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าเราควรที่จะรอเวลาฟังพระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างชัดเจนอย่าพึ่งพิงความเก่งความรู้การวิเคราะห์อะไรต่างๆของมนุษย์มากจนเกินไปนะครับ และอีกประการหนึ่งที่เราเห็นว่าเมื่อโมเสสนั้นเป็นคนที่พระเจ้าทรงเรียกและจัดเตรียมมาเพื่อที่จะกระทำกิจของพระเจ้าให้โมเสสนั้นเปรียบเสมือนผู้ปลดปล่อย คนอิสราเอลให้พ้นจากการเป็นทาสซึ่งภาพนี้คุณผู้ฟังครับเราได้เห็นว่าทุกครั้งเมื่อคนของพระเจ้าที่พระเจ้าส่งมาให้มาปลดปล่อยให้มาช่วยเหลือประชากรให้มาสั่งสอนพระบัญญัติของพระเจ้าแก่ประชากรของพระเจ้าทุกคนก็จะถูกปฏิเสธโดยคนของพระเจ้าโดยผู้คนที่พระเจ้าต้องการช่วยเหลือนั้นซึ่งเราเห็นตัวอย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ก็ได้เตือนพวกเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นสาวกของพระองค์ในปัจจุบันนี้ด้วยว่าเมื่อเราติดตามพระเจ้าอย่าลืมว่าเราจะถูกปฏิเสธและจะมีผู้คนไม่ยินดียินร้ายกับชีวิตของเราและจะข่มเหงจะทำร้ายเราด้วยนะครับเพราะมีผู้เผยพระวจนะมากมายก่อนหน้าเรานี้ก็ถูกปฏิเสธและถูกข่มเหงเช่นเดียวกัน คุณผู้ฟังครับภาพนี้เราจะเห็นว่าเกิดขึ้นในชีวิตของโมเสสเกิดขึ้นในชีวิตของพระเยซูคริสต์และแน่นอนครับในชีวิตของพวกเราทั้งหลายที่พบเจอกันในปัจจุบันนี้ก็มีความทุกข์ยากลำบากถูกข่มเหงไม่แตกต่างกันเลยนะครับ คุณผู้ฟังครับและบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งจากพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปในวันนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าพระเจ้าได้มาพบกับโมเสสที่ภูเขาของพระเจ้า ซึ่งในที่นี้เรียกภูเขานี้ว่าภูเขาโฮเรบเป็นสถานที่เดียวกันที่พระเจ้าได้ตรัสกับโมเสสในตอนพบครั้งแรกนี้ว่าถ้าเจ้านำประชากรอิสราเอลออกมาจากอียิปต์แล้วเจ้าจะนำพวกเขามาพบกับเราที่นี่ซึ่งที่นี่คือภูเขาซีนายหรือคาบสมุทรซีนายเป็นสถานที่ที่เดียวกันที่พวกเขาได้พบพระเจ้าและได้รับพระบัญญัติบนแผ่นศิลาที่พระเจ้าประทานให้กับประชากรของพระองค์ผ่านทางโมเสสนี้นะครับ และบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งจากภาพของ พุ่มไม้ที่มีไฟลุกอยู่และไม่ได้ดับมอดไปนะครับ ซึ่งในพื้นที่แถบทะเลทรายที่นั่นนะครับเป็นเรื่องปกติที่ต้นไม้ที่มีหนามที่มันตายแห้งและตากแดดอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานพอความร้อนมันได้ที่มันก็จะปะทุขึ้นมามีไฟลุกไหม้ท่วมพุ่มไม้เหล่านี้เป็นระยะระยะมีให้เห็นอยู่ทั่วๆไปในพุ่มไม้หนามที่แห้งอยู่ในแถบทะเลทรายแถวนั้นในถิ่นทุรกันดารที่นั่นนะครับนี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่พุ่มไม้ที่โมเสสเห็นนั้นเป็นพุ่มไม้ที่ไฟไม่ดับคือมีไฟลุกขึ้นท่วมสักพักหนึ่งควรจะดับแต่ไม่ดับดังนั้นโมเสสจึงบอกว่าทำไมพุ่มนี้ไฟไม่ดับจึงหันกลับไปมองดูและที่นั่นท่านได้พบพระเจ้าที่พุ่มไม้ที่ไม่ดับนั้น ตัวอย่างของพุ่มไม้ที่มีไฟไหม้ลุกขึ้นที่นี่นะครับเล็งถึงชนชาติอิสราเอลเพราะเมื่อยามที่เขาถูกทอดทิ้งบ้านเมืองของเขาพวกเขานั้นจะถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ต้นหนามขึ้นมาทดแทนพืชไร่ทดแทนความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของพวกเขาดังนั้นภาพของพุ่มไม้หนามที่มีไฟลุกท่วมอยู่ในเวลานี้คือเป็นภาพแห่งความทุกข์ยากลำบากที่พวกเขาถูกกดดันด้วยคนอียิปต์นายงานต่างๆที่ให้ความทุกข์ยากที่เผาไหม้ชีวิตของคนอิสราเอลเผาไหม้ชีวิตของพวกเขาเหมือนไฟที่กำลังลุกท่วมพุ่มไม้หนามนี้แต่สิ่งที่แปลกนั้นก็คือพระเจ้ากำลังยืนยันว่าแม้ประชากรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกสรรจะกลายเป็นต้นไม้หนามที่ถูกทอดทิ้งถูกไฟเผาอย่างไงก็ตามพุ่มไม้นี้ประชากรของพระเจ้านี้จะไม่มีวันถูกทำลายให้สิ้นซากไปเหมือนพุ่มไม้อื่นๆเหมือนประชาชาติอื่นๆดังนั้นภาพของพุ่มไม้ที่ไฟลุกท่วมอยู่และไม่มอดไปนั้นเป็นภาพของประชาชาติอิสราเอลที่พระเจ้ารักษาเขาเอาไว้ไม่ให้พินาศย่อยยับไปแม้จะถูกเผาไหม้ด้วยความทุกข์ยากลำบากเหมือนพุ่มไม้ที่ไฟลุกท่วมอยู่แต่ไม่มอดดับไปนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้ผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ในที่กันดารห่างไกล ในวันที่ไม่คาดคิดและสับสน โมเสสได้เรียนรู้ที่จะกลายเป็นคนที่ไม่สำคัญ ชื่อเสียงเบื้องหลังและเกียรติยศในอดีตที่ไม่มีความหมายเลยที่นี่ จากพระราชวังสู่ถิ่นทุรกันดาร จากที่เคยพูดให้ผู้คนฟัง ต้องกลับมานั่งพูดให้ฝูงสัตว์ฟัง จากคนดังกลายเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก ขณะเลี้ยงฝูงสัตว์ของพ่อตาอยู่นั้น โมเสสก็มาถึงภูเขาของพระเจ้า ทันใดนั้นทูตของพระเจ้าก็มาปรากฏแก่โมเสส แล้วโมเสสก็เห็นพุ่มไม้ที่มีไฟลุกอยู่แต่ไม่ไหม้ไป และพระเจ้าก็ตรัสเรียกโมเสสให้เข้าไปใกล้ พระเจ้าบอกเขาว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของบิดาของโมเสสของอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ และทรงเป็นพระเจ้าของโมเสสเช่นกัน พระเจ้าทรงเห็นความทุกข์ของคนอิสราเอล จะทรงช่วยพวกเขาให้รอด และนำพวกเขาไปยังแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ พระเจ้าสั่งให้โมเสสไปเฝ้าฟาโรห์และนำคนอิสราเอลออกจากการเป็นทาส พระเจ้าเป็นผู้ทรงเรียกไม่ใช่โมเสสเลือกเอง ตัวตนชื่อเสียงและความมั่นใจในอดีตของโมเสสหายไปหมดแล้ว เขาจึงถามพระเจ้าว่าเขาเป็นใคร พระเจ้าทรงสัญญาว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ พระเจ้าทรงรู้จักโมเสสเป็นอย่างดี แม้ว่าโมเสสจะเคยยิ่งใหญ่และเก่งกาจเพียงใด บัดนี้ไม่มีอดีตที่สามารถเก่งกาจนั้นเหลืออยู่แล้ว เขาเป็นแต่เพียงคนเลี้ยงสัตว์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่พระเจ้าทรงรู้จักและไม่ลืม สิ่งสำคัญนั้นก็คือพระองค์ทรงใช้เขาไปและพระองค์จะอยู่กับเขา เขาจะเป็นผู้นำประชากรของพระองค์ให้มานมัสการพระองค์ที่ภูเขาแห่งนี้ คุณผู้ฟังครับดังนั้นอยากจะให้เราพิจารณาดูตัวเราว่าถ้าวันนี้พระเจ้าทรงเรียกเรามีอะไรที่จะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะติดตามพระเจ้าหรือไม่หรือเราจะมีอะไรเป็นข้อแก้ตัวที่จะติดตามพระเจ้า ขอหนุนใจเราทั้งหลายที่อย่าหนีและอย่าให้ใจแข็งกระด้าง จงฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าและตอบสนองพระองค์ต่อไป ไม่ว่าอดีตจะเป็นเช่นไรไม่สำคัญเพราะพระเจ้ารู้จักเราดีสิ่งสำคัญในวันนี้ คือพระเจ้าทรงอยู่กับเราทรงเรียกเราและพระเจ้าจะอยู่กับเราวันพรุ่งนี้และตลอดไปเป็นนิจด้วย คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงของพระเจ้า เรียกข้า ให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโลหิตจากกางเขน ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร แม้ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาปพระองค์ประทานเรี่ยวแรง มาดแม้นชั่วช้าเลวทรามปานใดโปรดให้ สะอาดผ่องใส ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร ชัยโย โลหิตประเสริฐชัยโย ความรักล้ำเลิศชัยโย ความรอดขององค์พระคริสต์เป็นฤทธิ์และความสัจจา ขอ พระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอ พระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร